สวัสดีครับ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์ Sutus Munketwit ก็ มาพบกันอีกในคลิปหนึ่ง ซึ่งผมเป็นข้าราชการครูบำนาญนะครับเกษียณก็เป็น10 ปีละ ก็ได้เอา พระ ทั้งเกจิและครู นะครับ ทั้งเนื้อดินเนื้อชินเนื้อชิ้นเงินนะครับเนื้อตะกั่ว หลายยุคหลายสมัย เพราะว่าผมมีพระ ทั่วประเทศจึงใช้คำว่ารายการกล้องส่องพระสยามเดี๋ยวมาชมกันเลยครับว่า วันนี้ผมเอาพระอะไรมาให้ท่านชม
พระ ชุดนี้นะครับและกุ บ้านกลางเนี่ย ก็ถูกค้นพบราวปี 2447 ที่บริเวณ วัดบ้านกลางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี ไป ที่พบก่อนเนี่ยก็คือพวกขโมยนะ เมื่อสมัยนั้น ได้ขุด ที่ กรุนี้ จริงๆแล้วเพื่อหวัง จะได้เงินได้ทองคำได้พวก เครื่องประดับพวกอัญมณีไม่คิดว่าจะไปขุดเจอพระนะครับ ทีนี้ เมื่อ ขุดออกมาแล้วก็เอาไปใช้ ก็เกิดพุทธคุณนะครับทาง พวกด้าน เมตตามหานิยมทางด้านเสน่ห์แล้วก็แคล้วคลาด เป็นพระที่ดังมากนะครับ ผู้คนก็ได้ ไปใช้กัน นี่พระขุนแผนกรุวัดบ้านกลางเนี่ยเป็นพระ ยอดนิยมของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ พระขุนแผนพิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์อกใหญ่นะ เนี่ยพิมพ์อกใหญ่ นะครับ แล้วก็ เนี่ยพิมพ์อกใหญ่ เนื้อนี่สวยงามมากนะครับ แล้วก็พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะตัด ทรงห้าเหลี่ยม บางคนก็เรียก พระขุนแผน ทรงพล นะครับ เนี่ยดูเนื้อนะครับ ลักษณะนั่ง อันนี้เป็นนั่งปางสมาธิ แล้วก็มีพิมพ์ อันนี้พิมพ์เล็กนะฮะ ปางมารพิชัยนะครับก็จะมี หลายพิมพ์นะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็ก นะ แต่ต้องดูเนื้อนะครับว่าเป็นของบ้านกลางแล้วก็มีของ พระเกจิหลวงเช่น หลวงพ่อกลวยนะครับหลวงพ่อกลวยหลวงพ่อโบย หลวงพ่อเนียม หลวงพ่อนงอะไรเนี่ยก็มาทำด้วยนะครับก็มาสร้าง พระกุบ้านกลางเนี่ยก็ เป็นพระที่ สร้างในสมัย อยุธยานะครับก็คาดว่าเป็นสมัยที่ สมเด็จพระนเรศวร นะฮะเป็นคนที่ ให้สร้าง นะครับในตำราก็ว่างั้นนะฮะ ทีนี้ผมก็จะให้ ชมเนื้อนะครับ เนื้อของ พระกุเนี้ย ก็ดูไม่ยาก มันจะมีทั้งเนื้อหยาบเนื้อละเอียดฮะอันนี้ พระชุดนี้นะครับที่ ตั้งแต่สมัยปู่พ่อที่เก็บไว้ให้ผมเนี่ยอันนี้จะเป็นเนื้อหยาบนะครับเนี่ย นี่จะเป็นเนื้อหยาบ เนื้อหยาบนี่จะดูง่ายมากนะครับ เนี่ย แล้วด้านข้างเนี่ยเขาจะเป็นชั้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 น นะครับเนี่ย บางองค์ที่ อันเนี้ยสมบูรณ์มากนะครับระดับประกวดเลย หน้าตา กระพริบนะครับแล้วก็ฐานไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ หาฐานตรงเนี้ย นะครับ ส่วนมากผมให้ดูพระเนี่ย องค์นี้ครับ เดี๋ยว เนี่ย ดู คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันเห็นไหมอันนี้จะมีบัว นะฮะอันนี้จะเป็นบัวเห็นไหม อันนี้ นี่องค์นี้จะเป็นเส้นเฉยๆ ทั้งที่นั่ง เนี่ยดูถ้าเราไม่ดู ละเอียดเนี่ย นะครับ ก็ คิดว่า พระ พิมพ์เหมือนกันหมดเลยนะครับ ผมนึงบอกไงว่า พระเนี่ยที่สมัยก่อนเนี่ยอย่าเอาตำหนิมาเป็นที่ตั้ง เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยอะไรนิดหน่อยเนี่ยผมว่า ไม่สมควรที่จะมาเป็นตำหนิ เป็นจุดจ่ายเงินให้มากกว่าผมว่ามาดูเนื้อนะดูเนื้อดูพิมพ์ นะครับว่าอยู่ที่ไหนที่ไหน นะฮะ ถ้าท่านพระในยุคเดียวกันเนี่ย ถ้าเป็นพระ ที่ออกมาอยู่ในยุคเดียวกันเนี่ยเนื้อเนี่ยเขาจะ เหมือนกันนะครับ เขาจะเหมือนกัน นะครับเนี่ยเขาจะเป็นชั้นๆนะ แล้วก็มีทำไมถึงขรุขระเหมือนหนังคางคกแบบนี้เพราะว่าพระสมัยนั้นน่ะเขาใส่พวกว่านพวกเกสรดอกไม้พวกผงพุทธคุณอะไรต่ออะไรเนี่ยบางทีเอาแล้วเป็นพระ เนื้อดินเผา ทีนี้พอไปถึงเห็นพวกนั้นไฟเขาก็จะไหม้ พวกนั้นไปแต่ดินเนี่ยเขาไม่ไหม้นะครับ เนื้อเนี่ยดูง่ายนะครับถ้าพระ เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าใครบอกว่าเป็นพระเลียนแบบเนี่ย ถ้าบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระเลียนแบบนี่นะผมว่าชาตินี้ไม่ต้องเจอกันแล้วครับไม่ได้ละพระกุนะ ฮะ ดูพระขอให้ดูเนื้อ อย่าดูผิวอย่างเดียว ถ้าดูผิวมันแต่งได้แต่เนื้อเนี่ย มันทำไม่ได้นะครับมันต้องใช้กาลเวลานะฮะ พระบางองค์เนี่ยก็ไม่มีไข่ขาวนะบางองค์ก็มีนะครับ อยู่ที่ว่าเขาเอาไว้ในไห หรือว่าเอาไว้ในผ้าแล้วก็อยู่ในหลุมที่เขา ไว้ในกรุ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะ ส่วนมากผมจะเน้นให้ดูพระ เนื้อพระมากกว่านะครับอย่างเงี้ย คือไม่ต้องไปเอาอะไรมาเทียบแล้วถ้าเห็นเนื้อแบบนี้นะครับ เนื้อแน่นแกร่งนะครับ แล้วไม่หนักเนี่ย เคาะออกมาเป็นหินเป็นอิฐเลย เนี่ย นะครับเนื้อแบบนี้ จำไว้นะครับแล้วก็มีหลายพิมพ์ด้วย นะครับ นี่เกต ถ้า อันนี้นั่งปางมารพิชัยเนี่ย เกตนี่ จะทะลุซุ้มอันแรกไปเลยนะครับ มาดู ถ้านั่งสมาธิ ทะลุไหมอันนี้ไม่ทะลุนะครับจะไม่ทะลุ นะครับเนี่ยเนื้ออย่างเงี้ย ถ้าใครบอกว่าพระเลียนแบบนะครับให้เขาไปหาเลยครับนะให้เขาไปหามาเยอะๆถ้าพระเลียนแบบเนี่ยเขาจะออกมาเยอะนะไม่ใช่ออกมาน้อยๆนะ ให้หามาเยอะๆอย่างเงี้ยนะ ครับก็ดูชมกัน ก็ให้ดูเนี่ยตัดห้าเหลี่ยมนะฮะส่วนมากจะตัดห้าเหลี่ยมอันนี้เขาเรียกว่าตัดเดี่ยวนะนี้มีพระเนี่ยแล้วก็คู่ด้วยนะพายใหญ่เนี่ย นะพายคู่เรียกพายคู่ใหญ่ๆอย่างนี้แหละติดกันเลยนะครับเขาไม่ตัด อันนี้ก็เหมือนกันองค์เล็กองค์กลางก็เหมือนกันจะติดอย่างนี้เขาเรียกว่าพายคู่นะครับ แต่อันเนี้ยเป็นพายเดียวนะก็ตัดออกมาเป็นองค์ ครับก็ให้ความรู้กันนะครับกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์แต่ละวันแต่ละวันแต่ละคลิป ก็มาชมพระกันนะฮะ ใครอยาก ดูอยากเห็น อยากจะ บูชาไปก็มีการแบ่งปันให้เพราะว่าพระผมเนี่ย พิมพ์หนึ่งก็จะมี1องค์3องค์5องค์10กว่าองค์ บางพิมพ์ก็มี20กว่าองค์ก็มีนะครับก็ ตอนนี้ก็มีคนมาแบ่งปันกันทั่วประเทศนะครับ ก็ในราคาที่ บูชากันในเราย่อมเยาเขาขายเป็นแสนเป็นล้านผมก็เป็นราคาเป็นพันเป็นหมื่น เท่านั้น นะครับ ก็ไม่ได้ขายแบบในท้องตลาดนะ แล้วก็ผมก็ไม่ได้เอาไปให้กับพวกเซียนใหญ่ๆที่ไปขายจะเอาราคาแพงๆอะไรงั้นนะผมก็ไม่ผมอยู่บ้านไม่มีแผงพระนะครับผม ไลฟ์ สดขาย หรือบอก ผมไลฟ์ ทำ YouTube เพื่อ ให้ดูเนื้อพระกันนะครับ